ตอนเนี้ยพอ
อ่ะเร็ว
รัก มันท้องรักแร้มันเลยดำใครรักแร้ดำแบบจ๋านะคะไม่ต้องไปเสียเซลล์ไม่ต้องไปกลัวจ๋านะดำแบบนี้มาสองรอบแล้วหายดำมาสองรอบแล้วอันนี้รอบที่สามจ๋าใช้ตัวนี้นี่คือบูสเตอร์ส้มนะคะเป็นตัวที่ทำพิเศษมาจากบูสเตอร์อีฟเป็นครีมเร่งผิวขาวนะคะเป็นสูตรพิเศษสำหรับคนขาวยากใครอยากขาวใช้อะไรก็ไม่ขาวตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้คุณกลับมาขาวได้นะคะทาได้ทั้งตัวตั้งแต่ใต้คางลงมาเลยนะคะแบบนี้แล้วก็ใครที่มีปัญหารักแร้ดำง่ามขางับก้นหน้าตูดเออเนี่ยทาได้ทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะหรือว่าใครที่มีปัญหารักแร้ดำง่ามขางับก้นง่ามตูดนะคะตูดเติดดำอะไรเงี้ยก็สามารถทาได้เลยนะคะกลิ่นหอมมากๆหอมไหม หอมใครที่มีปัญหาอะไรพวกนี้สามารถทาได้เลยนะคะมันก็จะช่วยทำให้กลับมาขาวกระจ่างใสได้นะคะกระปุกละสามร้อยเก้าสิบบาทแล้ววันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะใครซื้อสามกระปุกวันนี้ลดทันทีหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
โอ้โห
เออจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหลือเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทแถมส่งฟรีให้ด้วยนะคะที่สำคัญของดีๆแบบนี้ไม่ได้มีตลอดนะมีจำนวนจำกัดค่ะใครสนใจนะคะไปสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนอีกทั่วโลกได้เลยเพราะว่าเราไม่ขาย
ไปแข่งกับตัวแทนนะคะ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
รถหนังไก่
ไม่ใช่
ทีนึง
เห็นป่ะกูบอกแล้วทำมาเป็นอ้วง